สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้อยๆของน้อยไลฟ์สตาร์ลุงพลคนดังแห่งบ้านกกอกล่าสุดมีงานเข้ามารัวๆปังๆงานเข้ามารัวๆปังๆ งานเข้ามาไม่ขาดสายพี่น้องเป็นเพราะความสงสัยในตัวของลุงพล ในวันนั้นทำให้เราได้เห็นภาพลุงพลในวันนี้และล่าสุดได้มีงานขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกับหญิงลีในวันที่ 11 กันยายนที่วัดเจ็ดโคตรอำเภอปลวกแดงพี่น้องวันที่ 12 กันยายนหญิงลีศรีชุมพลกับลุงพลที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีพี่น้อง และวันที่ 13 กันยายนพี่น้องหญิงลีศรีชุมพลจังหวัดระยอง ป๋าเอกจัดหนักป๋าเอกจัดหนักมหกรรมสินค้าแฟร์จะจัดขึ้นในวันที่ 11 กันยายนเด้อพี่น้องที่วัดเจ็ดโคตรตำบลตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง แฟนคลับ FC ลุงพล FC หญิงลีสามารถไปให้กำลังใจลุงพลได้นะคะเด้อไปกันเยอะๆเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ลุงพลเฮาต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆเนาะจ้าเนาะไปให้กำลังใจกันเยอะๆเด้อพี่น้องก่อนจบคลิปฝากพี่ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าน้อยทำคลิปต่อไปด้วยเด้อค่ะเด้อนักข่าวมือใหม่ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยฝาก FC ลุงพลกดไลค์กดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆของลุงพลน้าน้อยจะได้พยายามอัปเดตข่าวสารให้พี่ให้น้องเฮาได้รับรู้ได้รับชมกันเนาะจ้ะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายพบกันคลิปใหม่เด้อจ้าเด้อบ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง